สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของ VR Soldier นะครับรายการที่นำเสนอภารกิจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ของทุกเหล่าทัพนะครับวันนี้ติดตามกับผมรัฐรุตสกุลวัชระอนันต์ครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของเรากันเลยนะครับทางรองผู้บัญชาการทหารบกครับเยี่ยมฐานทหารนำกำลังใจจากแนวหลังสู่ทหารชายแดนไทยกัมพูชาที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ป้องกันภัยทุกรูปแบบอย่างเข้มแข็งเพื่อประเทศชาติและประชาชนครับ ตลอดวันนี้นะครับพลเอกอภินันท์คำเพราะรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมกองกำลังป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาที่ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยวางพวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์พิทักษ์ไทยณฐานปฏิบัติการพระใหญ่กองร้อยทหารพรานที่ 2602 ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกถึงคุณงามความดีและยกย่องเชิดชูเกียรติแก่กำลังพลผู้พลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติด้านจังหวัดสุรินทร์ก่อนเข้าเยี่ยมชมความงามของตัวปราสาทตาควายและพบปะให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศและติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงฐานปฏิบัติการให้มีความสะดวกต่อการปฏิบัติภารกิจพร้อมมอบสิ่งของบำรุงขวัญและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับกำลังพลและอวยพรเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แก่กำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์ในพื้นที่ 3 อำเภอนะครับคืออำเภอพนมดงรักอำเภอกาบเชิงและอำเภอบัวเชษซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 กองกำลังสุรนารีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่เนื่องจากยังคงต้องทำงานหนักเพื่อดูแลความเรียบร้อยตามแนวชายแดนระวังป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของแรงงานต่างด้าวรวมทั้งการกระทำความผิดกฎหมายทุกรูปแบบ จากนั้นครับรองผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้ตรวจเยี่ยมพบพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ให้กำลังใจกำลังพลที่จุดตรวจพลานยาวอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งทหารหารรั้วของชาติเหล่านี้ได้อุทิศเสียสละความสุขส่วนตัวมาปฏิบัติหน้าที่รักษาแนวชายแดนปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อปกป้องอธิปไตยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโอกาสนี้รองผู้บัญชาการทหารบกได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 13 และมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้ครับจุดตรวจพลานยาวอยู่ในความรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่ 13 หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรนารีมีภารกิจหลักคือการเฝ้าตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นหน้าผาสูงชันยังคงมีทุ่นระเบิดที่ไม่สามารถเก็บกู้ได้หมดเจ้าหน้าที่จึงต้องคอยระวังดูแลความปลอดภัยไม่ให้ประชาชนเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงใกล้ชายแดนเด็ดขาด จากนั้นครับพลเอกอภินันท์คำเพราะรองผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้ติดตามการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบำรุงขวัญกำลังใจที่จุดตรวจเนิน 500 กองร้อยทหารพรานที่ 2308 และมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลการเยี่ยมฐานทหารและนำส่งกำลังใจจากแนวหลังสู่ชายแดนเป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญที่ผู้บัญชาการทหารบกแสดงความห่วงใยต่อกำลังพลที่เสียสละปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติโดยตลอดเดือนธันวาคมนี้ครับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกมีกำหนดเดินทางไปเยี่ยมอวยพรปีใหม่ให้เจ้าหน้าที่ตามฐานปฏิบัติการชายแดนทุกกองทัพภาคพร้อมให้กำลังใจอวยพรกำลังพลในเทศกาลปีใหม่ครับ ทางกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าครับมอบแนวทางผ่านชุดขับเคลื่อนการทำงานใน 9 จังหวัดรณรงค์สร้างจิตสำนึกในพื้นที่เสี่ยงแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองครับ ที่สโมสรยอดทัพบันเทิงกองพลทหารราบที่ 7 อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พลตรีถนัดผลโกสายเสวีรองแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า มอบนโยบายการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลชุดขับเคลื่อนการทำงานในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือให้รับทราบแนวทางการปฏิบัติงานด้านการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองโดยในปีนี้กองบัญชาการควบคุมไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าให้ความสำคัญในการส่งชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจำนวน 15 ชุดร่วมกับชุดปฏิบัติการกองกิจการพลเรือนของหน่วยทหารในพื้นที่ ลงพื้นที่สร้างความรู้ความเข้าใจและปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนเฝ้าระวังและป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าขั้นรุนแรงในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือพร้อมกับสอดแทรกการสร้างการรับรู้ให้กับภาคประชาชนในการตระหนักถึงภัยอันตรายจากไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนตลอดจนรณรงค์ห้ามเผาป่าวัสดุทางการเกษตรในห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับตามที่แต่ละจังหวัดได้กำหนดไว้ ขณะที่คุณภาพอากาศครับของ 17 จังหวัดภาคเหนือในวันนี้นะครับมีค่าฝุ่น PM 2.5 เฉลี่ยอยู่ระหว่าง 20-59 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดโดยที่พื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับพบว่ามีค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเพิ่มพูนความรู้พัฒนาทักษะการใช้อาวุธในการต่อสู้ระยะประชิดครับ ที่กองพลทหารราบที่ 9 จังหวัดกาญจนบุรีพลตรีบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ได้สั่งการให้กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 29 เป็นหน่วยจัดการฝึกภาคสนามให้กับนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 5 รุ่นที่ 69 เพื่อให้นักเรียนนายร้อยมีความรู้ความสามารถและทักษะการใช้อาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยรวมถึงการทำลายเป้าหมายในระยะประชิดได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว โดยยึดถือแนวทางการฝึกตามคู่มือการฝึกอบรมระบบอาวุธและการใช้อาวุธในการต่อสู้ระยะประชิดของกรมยุทธศึกษาทหารบกและได้รับประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจริงในพื้นที่จากชุดครูฝึกโดยได้ทำการฝึกการใช้อาวุธในการต่อสู้ในระยะประชิดจำนวน 5 วิชานะครับประกอบด้วยทักษะการใช้อาวุธระบบอาวุธและกายวิภาคศาสตร์การใช้และการยิงอาวุธปืนพกในการต่อสู้ระยะประชิดการใช้และการยิงอาวุธปืนลูกซองในการต่อสู้ระยะประชิดการใช้และการยิงอาวุธปืนเล็กยาวในการต่อสู้ระยะประชิดการยิงปืนต่อเป้าหมายเคลื่อนที่การฝึกการเปลี่ยนซองกระสุนเร่งด่วนและแก้ไขทางนี้ครับหน่วยได้ดำเนินการกักตัวและตรวจ ATK ครูฝึกตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ครับ เครือข่ายประชาชนอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแสดงออกซึ่งถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้น้อมนำแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
หัวหินณที่แห่งนี้มีเรื่องราวความผูกพันของชาวหัวหินที่มีต่อพ่อหลวงพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ถูกถ่ายทอดผ่านงานหัวหินบ้านของพ่อส่งต่อแนวคิดให้ลูกที่จัดขึ้นณอุทยานราชภัฏอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้ทรงงานหนักเพื่อประชาชนชาวไทยอย่างอเนกอนันต์โดยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาคณะอนุกรรมาธิการศึกษาและเสนอแนะแนวทางด้านการสื่อสารในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มูลนิธินักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมเครือข่ายเยาวชนซีดไทยแลนด์โดยมีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะประธานคณะกรรมาธิการสามัญพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาเป็นประธานในพิธีโดยการจัดงานในครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีความผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ในอดีตก่อนการตั้งสยามประเทศจนถึงรัชกาลปัจจุบันแห่งราชวงศ์จักรีที่ประชาชนต่างน้อมนำแนวทางพระราชดำริมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตสืบไป
ผมคิดว่ามีหลายเรื่องนะ กล่าวก็คงไม่หมดอะแต่ถ้าให้ผมหยิบมาสัก สามเรื่องที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้เนี่ย เรื่องแรกเนี่ยผมคิดว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์ของพระราชา ผมว่ายิ่งใหญ่ที่สุดโดยเฉพาะ ช่วงที่คนไทยประเทศไทยประสบปัญหาแบบนี้ประสบปัญหา จากโควิดเนี่ยเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญ ประเด็นที่สองเนี่ย พระองค์ท่านพูดเรื่องการปิดทองหลังพระ ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่สำคัญคนไทยต้องช่วยกันทำงานคนไทยต้องทำงานโดยไม่ต้องนึกถึงหรอกว่าจะได้รับคำชมเชยจะได้รับอะไรต่อมีอะไรนะครับเป็นสิ่งตอบแทนการทำความดีการทำเพื่อส่วนรวม ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เรื่องที่สามเนี่ยผมคิดว่า สืบเนื่องมาจาก ครั้งสมเด็จพระราชบิดา สืบเนื่องมาจากครั้งรัชกาลที่8ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่9และรัชกาลที่10ก็คือ ให้นึกถึงประโยชน์ของส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ของส่วนตัว ค่อยเป็นลำดับรองลงมาที่หลัง คิดถึงคนอื่นก่อน และถ้าดูในพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ยคนไทยจะสังเกตได้เลยว่า ทุกอย่างพระองค์ท่านเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางประชาชนมาก่อน แล้วเรื่องอื่นก็จะดีตามมาเองผมคิดว่าทั้งสามเรื่องนี้คือหัวใจสำคัญ ของสิ่งที่พระองค์ท่าน ได้ให้ไว้กับประเทศไทยและคนไทยทุกคนครับ
ขณะที่กองทัพบกโดยกรมดุริยางค์ทหารบกได้ร่วมบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์อาทิเพลงมหามงคลชะตาชีวิตลมหนาวและใกล้รุ่งที่ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนทุกบทเพลงล้วนแฝงด้วยความหมายที่ลึกซึ้งถือเป็นบทเพลงที่ทรงคุณค่ายิ่งที่ทหารทุกนายต่างมีความรู้สึกรักและหวงแหนแผ่นดินไทย
ก็มีเพลงที่ถือว่าเป็นเพลง อยู่ในหัวใจของ ทหารทุกๆคนนะฮะก็คือเพลงความฝันอันสูงสุด ซึ่งมีบทประพันธ์ที่ประทับใจแล้วก็ มีสิ่งที่ต้องให้เรายึดถือนะฮะเช่นจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงจะยอมตายหมายให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาอย่างนี้นะครับเราก็ได้นำ บทประพันธ์ที่พระองค์ท่านได้ประพันธ์เนี่ย นำมาใช้ในการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการแล้วก็ใช้ในการดำรงชีพประจำวันด้วยนะครับ ก็ ทุกๆคน น้อมระลึกถึงพระองค์ท่าน และก็เพลงของพระองค์ท่านเนี่ยเราได้นำมาบรรเลง แทบจะทุกงานนะครับ
ส่วนกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างเครือข่ายเยาวชนซีดไทยแลนด์เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการปลูกฝังความสำนึกรักบ้านเกิดและความรู้สึกรักและเทิดทูนสถาบันชาติศาสตร์พระมหากษัตริย์ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อพระองค์ท่านหลายต่อหลายแนวคิดล้วนมีประโยชน์มากมายพร้อมนำมาปรับใช้เป็นแนวทางให้กับคนรุ่นใหม่
ท่านเป็นทั้งตัวอย่างของชาวไทยแล้วก็ มีโครงการต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ ก้าวหน้าและ มีประชาชนเป็นที่ตั้งครับผมทีนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า ควรนำมาเป็นเยี่ยงอย่างในการใช้ชีวิตครับผม
แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานกว่า 5 ปี แต่ประชาชนชาวไทยทุกคนยังคงเทิดทูนและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงอุทิศพระวรกายทรงงานด้วยความวิริยะอุตสาหะเพื่อประชาชนชาวไทยทุกคนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบนพื้นฐานของความพอเพียงทีมข่าวทหารรายงาน
มาติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีบูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่คุมเข้มซีลชายแดนสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงจับกุมแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายครับ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีบูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่คุมเข้มซีลชายแดนสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกจัดกำลังลาดตระเวนเฝ้าตรวจจุดเสี่ยงจุดเพ่งเล็งบริเวณพื้นที่บ้านนาขาท่าหมู่ 7นะครับตำบลพะทายอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมได้ตรวจพบเรือกีบแล่นมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล่นเรือข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมาจอดบริเวณริมฝั่งไทยบริเวณดังกล่าวจากนั้นคนขับเรือได้แล่นเรือกลับไปยังฝั่งสปป.ลาวชุดลาดตระเวนจึงได้ทำการเข้าตรวจสอบพบแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน 6 คนเป็นชาย 1 คนหญิง 5 คนนะครับจึงได้ดำเนินกรรมวิธีตรวจสอบตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดและส่งสถานีตำรวจภูธรท่าอุเทนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เป็นแหล่งข่าวภาคประชาชนช่วยกันตรวจสอบในทุกการกระทำผิดตามแนวชายแดนรวมถึงบูรณาการร่วมประเทศเพื่อนบ้านในมาตรการเฝ้าระวังการกระทำความผิดอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ยังคงป้องกันแนวชายแดนตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดสู่พื้นที่ตอนในต่อไป ด้านกองกำลังเทพสตรีโดยกองร้อยทหารราบที่ 2521 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ได้รับแจ้งมีแรงงานชาวเมียนมาพักอยู่ที่บ้านเช่าเลขที่ 295/1 ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองจังหวัดระนอง จึงเข้าตรวจสอบและพบแรงงานชาวเมียนมา 16 คน รวมทั้งผู้ติดตาม 3 คน ทั้งหมดไม่มีเอกสารหนังสือเดินทาง และจากการสอบถามให้การว่าได้เดินทางมาจากจังหวัดเกาะ2เสียค่านายหน้าคนละ 20,000 ถึง 25,000 บาท และจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ต เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงดำเนินการตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และควบคุมส่งตัวสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ด้านกองกำลังเทพสตรีโดยเจ้าหน้าที่จุดตรวจศิลาสลัก จุดตรวจทุ่งตาพล จุดตรวจในวงร้อยรอ2521 ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชน 4105 รับแจ้งจะมีการขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย โดยใช้เส้นทางสายรองจากบ้านห้วยกุ่ม หมู่ 5 ตำบลละอุ่นเหนือ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง มีนายณรงค์ศักดิ์หรือโขลงสุดท้องเป็นรับพาเดินมาขึ้นรอ พร้อมกับรถจักรยานยนต์ 1 คัน และรถเก๋งสีดำขับนำทาง ตามด้วยรถ Isuzu Mu 7 สีขาวทะเบียนกไก่ลลิง 3150 สุราษฎร์ธานี บรรทุกชาวเมียนมารวม 20 คน และมีรถ Isuzu D-Max ตอนครึ่งทะเบียนบใบไม้รอเรือ 2196 ชุมพร มีนายเกรียงศักดิ์ทองใสเป็นคนขับปิดท้ายและสั่งการ จากการสอบถามชาวเมียนมาทั้งหมดเดินทางมาจากที่ต่างๆในประเทศเมียนมา เพื่อจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเสียค่านายหน้าเป็นเงินคนละ 25,000 บาท จึงทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดเพื่อขยายผลและควบคุมตัวชาวต่างด้าวดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และควบคุมตัวส่งสถานีตำรวจภูธรละอุ่น เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กองร้อยทหารพรานที่ 3505 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวร ได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชนตำบล30,000 อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พบแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซุกซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะข้างทางหลวงหมายเลข 1175 สายแม่ระมาดบ้านตาก พื้นที่บ้านต้นพึ่งหมู่ที่ 5 จึงได้นำกำลังพลเข้าตรวจสอบและพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวน 14 คน พร้อมกระเป๋าสัมภาระทั้งหมดสารภาพว่ามาจากหลายจังหวัดของประเทศเมียนมา และเมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดเมียวดี ได้ว่าจ้างนายหน้าให้ลักลอบนำพาเข้าไทย เพื่อนำไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร โดยทั้งหมดนั่งเรือข้ามมายังฝั่งไทย จากนั้นมีรถยนต์รับส่งไปที่จุดหมายแรก และเดินเท้าไปยังจุดพักคอยรถยนต์อีกคัน แต่มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวแรงงานทั้งหมดไปตรวจคัดกรองโควิด -19 ก่อนควบคุมตัวดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทหารยังคงเคียงข้างพี่น้องประชาชนด้วยความห่วงใยในฐานะลูกหลานของประชาชนครับ ที่จังหวัดนครพนมกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 ได้นำผ้าห่มที่ได้รับมอบจากบริษัทสยามแมคโครสาขานครพนมออกแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านนาโพตำบลบ้านพึ่งจังหวัดนครพนม โดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนจะลงพื้นที่รับผิดชอบในทุกๆเช้าเพื่อเข้าสำรวจความเป็นอยู่นะครับรับทราบความเดือดร้อนร่วมวงเสวนากับประชาชนที่นั่งผิงไฟให้ความอบอุ่นในยามเช้าเพื่อคลายหนาวซึ่งปัจจุบันฤดูหนาวของจังหวัดนครพนมยาวนานกว่าทุกปีรวมถึงอุณหภูมิที่ลดต่ำสุดในรอบปีซึ่งหากยังเป็นอย่างนี้ต่อไปอาจจะเข้าสู่การประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวโดยการออกช่วยเหลือมอบผ้าห่มในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกที่ให้หน่วยทหารได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ออกช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติรวมถึงความร่วมมือร่วมใจของภาคเอกชนช่วยสนับสนุนทุนทรัพย์ช่วยเหลือประชาชนครับ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 112 จัดกำลังพลชุดจิตอาสาพระราชทานลงพื้นที่หมู่ 12 ตำบลหนองยาว อำเภอพนมสารคาม เพื่อรับซื้อผักบุ้งกับเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 และในช่วงนี้เป็นฤดูหนาวทำให้ผลผลิตลดน้อยลง เพื่อนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหารเพื่อรับประทานภายในหน่วย และเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่มีความยินดีและขอขอบคุณหน่วยทหารที่เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 112 ได้ดำเนินการโครงการจักรยานสานฝันปันสุข ให้กับโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี โรงเรียนวัดวังกะจะตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนวัดวังเย็นตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนทุ่งสะเดาประชาสรรค์ เขตเทศบาลทุ่งสะเดาอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งทั้ง 4 โรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากเขตเมืองและขาดแคลนทุนทรัพย์ทางครูนักเรียนและผู้ปกครองได้ขอบคุณทหารที่ได้สานฝันให้กับเด็กนักเรียนที่ยากไร้ได้มีจักรยานไว้ใช้ประโยชน์เพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษาต่อไปครับ ปิดท้ายกันนะครับกับคลิปภาพที่นางสาวไอซะบินดือรอแมพยาบาลวิชาชีพได้ย้ำภาพความทรงจำอันงดงามนะครับในช่วงเวลา 13,651,200 วินาทีกับความร่วมมือช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด -19 ณ โรงพยาบาลสนามกองทัพบกค่ายรัตนพลจังหวัดสงขลานะครับโดยมีทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลคลองหอยโข่งร่วมกับทหารจิตอาสากองพลพัฒนาที่ 4 ที่ได้เฝ้าดูแลประชาชนให้ปลอดภัยและกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวไปติดตามกันได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของ We Are Soldier กับผมรัฐรุสกุลวัชระอนันต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything We've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back you. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever, everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day, yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, yeah. But everything gonna be alright. Go and raise a glass and say, yeah. Here's to the ones that we got.